สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถ Ford Focus กันนะครับตัวนี้เป็นล้อลาย Y นะผมใส่อยู่พร้อมยาง Bridgestone นะครับตูลันซ่านะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อยแปดคุณสามารถใส่ได้กับรถ Ford Focus ได้ทุกคัน นะครับไม่ว่าคุณจะขับรถปีไหนอยู่ใส่ได้หมดเลยนะครับห้ารูร้อยแปดตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับของ Ford มีตาโฟโมโคอยู่ นะครับอ่าแล้วก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ด กว้างเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ห้าสิบ นะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะนะครับสวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นตัวที่ออกมาก่อนนะครับตัว Eco Boost นะครับแล้วแต่ลูกค้าท่านใดจะชอบนะครับ Eco Boost จะเป็นลายทีๆอันนี้จะเป็นลาย Y นะครับถ้าเป็นตัวรองมันจะเป็นตัวขอบสิบหกนะครับเป็นลายเดียวกันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะครับสินค้ามีบริการของเก่ารับเทิร์นด้วยนะ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะนะครับระวังโดนแอบอ้างนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ